ลิ้นติดโปรแฟร์สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะผลตอนบ่ายนะคะพาคุณผู้ชมมางานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะ
สวัสดีครับ
วันที่ 22 ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้นะคะ เพียงแค่ 7 วันเท่านั้นเองค่ะ 7 วันเท่านั้นค่ะ
ใช่ครับ จัดที่ The Mall Life Store บางแคนั่นเองครับ จัดที่ชั้น G นะฮะ บอกเลยนะฮะว่ามีหลากหลายเมนูมาก อร่อยเยอะแยะมากมายเลยครับพี่ก้องฮะ
นี่เป็นเพียงแค่ 2 เมนูนะคะ 2 ร้านนะคะ จาก 100 ร้านค้านะคะ กว่าพันเมนูนะคะ ที่ 7 วันนี้จะอยู่ที่เดอะมอลล์บางแคค่ะ มาร้านแรกนะคะ เป็นอาหารคาวค่ะ
ครับ
หลี่ชิมเฮียค่ะ
ใช่ฮะบอกเลยไง
บอกก่อนนะอะไรของอร่อยครับคุณเจิ้น
จุ๋ยกล้วย จุ๋ยกล้วย
นี่
คุณผู้ชมรู้จักจุ๋ยกล้วยไหม ร้านนี้อร่อยมากนะครับ เป็นของอร่อยในตำนานกว่า100 ปีจากตลาดน้อยนะครับ แล้วก็ได้รับการสืบทอดมาอย่างยาวนานมาก
อันนี้ค่ะคือก๋วยเตี๋ยวหลอดสูตรโบราณนะคะ นึ่งในตะกร้อไม้ไผ่รสจัดจ้านอร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย ไม่พอค่ะ อันนี้ค่ะเป็นนะคะปอเปี๊ยะสดสุดยอดของความคลาสสิกแบบโบราณ หาทานยากมากในสมัยนี้นะคะ น้ำราดนี้ไม่หวานยังจัดคงเอกลักษณ์เดิมความเป็นจีนแบบดั้งเดิมค่ะ เป็นไงคะ
ดีมากพี่ก้อง
ดีมากเลยนะคะ
คือข้างในมีหมูตั้งด้วยนะ หมูตั้งคือเป็นของหาทานยากนะฮะ
ไปต่ออีกร้านนึงค่ะเป็นของหวานค่ะ บอกก่อนร้านนี้ก็ขายดีมาก ขายหมดโอ้โหเรียกว่าโคตรเร็วเลยนะคะ เป็นสิงโตขนมไทยค่ะ ของหวานในร้านนี้ครับจะเป็นขนมชั้นนี่ค่ะขนมชั้น
นี่ขนมชั้น
คุณบอกก่อนว่าขนมชั้นอร่อยมาก ไม่หวานมาก รสชาติดีมาก ขนมถ้วย อันนี้ขายดีมากหมดวันหนึ่งเป็นพันถ้วย
ใช่นะฮะ แล้วบอกเลยรสชาติคือดีมากจริงๆนะครับ ผู้ใหญ่ทานได้ คุณผู้ชมบอกว่าไม่เชื่อ
คุณต้องลองดู
ไม่เชื่อต้องชิม
นี่ขนมเปียกปูนนะคะ
นี่
โอ้โห สีขนมเนี่ยได้มาจากสีขนมสีดำทำจากกะลามะพร้าวเผา และนี่คือร้านสิงโตขนมไทยนะคะหนึ่งในกว่า 100 ร้านค้าที่ลิ้นติดโปรแฟร์นะคะวันที่ 22 28 กุมภาพันธ์นี้ The Mall Life Store บางแคชั้น G ค่ะ
ครับผมนะยังไงก็อย่าลืมไปเจอกันนะครับ
7 วันเท่านั้นค่ะ